โอ้ย นี่เลยครับ เมื่อวานยังมีน้ำอยู่เลย เฮ้ย ติดตัวนึงครับ เป็นยังไง ติดไหม ไป นี่ครับ ติดสองตัว
อยู่นั่น
ครับ นี่ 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 เห็นนั่งอยู่นี่มันจะเหลืออะไรครับ นี่สองตัวครับ ปั๊บ นี่ ใช้สวยๆ อีก ปั๊บ มีครับ หนึ่งตัว นี่ นี่ครับ นี่ นี่
ครับ เดี๋ยวผมจะพามาดู
โอ้ กลัวมันเต้นออกครับ ผมก็เลยต้องระวังหน่อยครับ นี่ อยู่ตรงนี้สามตัวครับ สามตัว สี่ ครับ ฝั่งนู้น สี่ ห้า หก อะไรเนี่ย หก เจ็ด แปดตัว สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าๆ ครับ วันนี้ โอ้ พามายามอันนี้ครับ แงบดักกบครับ ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่า โอ้ ดูอย่างแรกครับ โอ้โห ไม่ติดหรอกครับอย่างเงี้ย น้ำแห้งหมดเลย เมื่อวานยังมีน้ำนะครับ นี่วันเนี้ย มันจะติดยังไงครับนี่ของผมอ่ะ นี่ ดูสิล่ะ โอ้ย ไม่ติดหรอกเนี่ย ล้างดีๆ ครับ ล้างไม่ดีมันเหม็น โอ้ย น้ำแห้ง น้ำมันลดครับนี่ ฝนมันตกมาหน่อยนึงไงครับ แล้วน้ำมันขึ้น หลังสองอยู่ในนี้ แล้วก็เดินเข้าไปข้างในครับ หมายนี้เป็นหมายที่เคยปักเบ็ดกันนะครับ โอ้ย นี่เลยครับ เมื่อวานยังมีน้ำอยู่เลย เฮ้ย ติดตัวนึงครับ นี่ ลูกกบครับ ลูกกบ ลูกกบ หมายนามันก็ติดอยู่แล้วครับนี่ นี่ครับ ติดลูกกบครับ เช้านี้ติดลูกกบหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวเราไปยามหลังข้างในกันนะครับ ไป นี่ครับ รอบใส่เรา หมายนาเนี่ยครับ หมายที่เราเคยมาปักเบ็ดกันนี่แหละครับ ครับ แบบนี้ เป็นยังไง ติดไหม ไป นี่ครับ ติดสองตัวคู่กันเลย นี่ หมายนาแบบนี้แหละครับ มันจะได้ผล นี่ครับ นี่ เอาว่าครับ มาครับ อึ๊บ นี่ครับ สองตัวสวยๆ
นานี้แม่งได้
หมายนี้นะครับ ได้ เดี๋ยวเสร็จแล้วถ่ายคลิปเสร็จเดี๋ยวผมก็เก็บใส่ข้องครับ ไม่งั้นมันเดี๋ยวมัน แล้วแบกกลับบ้านเดี๋ยวมันจะออกได้ครับ ครับ หลังนึงอยู่ตรงนี้ เห็นนั่งก๊อปปออยู่นั่นเนี่ยครับ นี่นี่นี่ เห็นนั่งอยู่นี่มันจะเหลืออะไรครับ นี่สองตัวครับ กบน้อย โอ้ นี่ครับ บ้า ลูกกบคือมันติดดีแท้ว่าครับ อยากได้พวกแม่กบเลยนะครับ นี่ครับ รอยกบนะ นี่ต้องมาดักซ้ำครับนี่ นี่ครับ ติดแล้วนี่ สองตัวที่สวย สวยๆครับ เดี๋ยวมันมีเดินไปตรงนี้อีก เดี๋ยวเราเดินไปตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่า ตรงนี้มันมีแค่หลังเดียว แล้วมันเป็นน้ำกระจอกกระแจะ มันไม่อันนี้แล้วบ้างครับ นี่ครับ โอ้ นั่นเห็นไหม มันจะมีกบเข้าไหม ไม่มีครับ หลังนี้น้ำมันแห้ง ไม่พลาดครับ เดี๋ยวจะล้างมัน นี่เดี๋ยวไปล้างครับ แหละ นี่พลาดมั่งครับ หลังนี้พลาดแล้ว ลุ้นหลังนู้นกัน อย่าเพิ่งลุ้นครับ อย่าเพิ่งลุ้น เดี๋ยวเราล้างหลังนี้ก่อน เหยื่อปลาสับนะครับ ลืมบอกเหยื่อเลย พวกปลาช่อน ปลานิลครับ นี่ครับ บรรยากาศไปทุ่งนาครับ ปั๊บ นี่ ไซส์สวยๆอีกสองตัว โอ้ กินปลาสับเราหมดเลย ไซส์บิ๊กๆทั้งนั้นเลยครับ ตัวน้อยแต่ว่าอ้วนนะครับนี่ นะ ไม่ติดกระลาบกบนี่ หมายนานี่ครับ ถ้าดักนี่มีสิทธิ์ติดเลยครับ เดี๋ยวผมจะได้มาดักซ้ำอีกแล้วล่ะครับ แบบนี้ ติดครับ ติดจะติดนี่ครับ เขามาดักไซไว้นะครับ แล้วก็ไม่ต้องยุ่ง ไป ย้ายหัวไปดีกว่า ไปครับ โอ้ น้ำแห้งครับ นี่ กบไม่ติดสักตัว เมื่อวานยังมีน้ำเลยนะครับเนี่ย มันเป็นน้ำขังจริงๆครับ เป็นน้ำขังจริงๆครับแบบนี้ เดี๋ยวเราไปยามหลังต่อไปนะครับ นะครับ อุ๊ย จะล้ม เหลืออีกหลังนึงนะครับ เราไปลุ้นด้วยกันครับ นี่ครับ หลังนี้เป็นไงนะ ไม่แห้ง แต่ว่าจะมีตัวไหม มีไหม ปั๊บ มีครับ หนึ่งตัว นี่ นี่ครับ นี่ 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 ยังไม่เห็นกบใหญ่นะครับ เห็นแต่กบน้อย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่าติดนะครับ ชื่อ เอา เสียไม่ติด นี่ครับ ครับ กบน้อยครับ นี่ สวยๆเลย นี่ครับ แป๊บเดียวเราไปเอาใส่ข้องกันครับ มาครับ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันครับ กบจะได้กี่ตัวกันนะครับ ตัวนี้หนึ่งตัวนะครับ กบตัวนี้หนึ่งตัวนะครับ จับดีๆครับ ไม่งั้นโดดออก โอ้ย ติดปากเงียบเลยนึง นี่ครับ หนึ่งตัวแล้วครับ ใส่แงะ ใส่ข้องไปนะครับ หนึ่งตัวครับ หลังนี้มีสองตัว สองตัวนะครับ นี่ สองแล้ว สาม สามตัวครับ แล้ว หลังนี้ไม่ติดครับ สาม นี่ครับ มันมาเป็นคู่เลยนะครับ นี่ กบพวกนี้นะครับ สามละ สี่ เฮ้ย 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 นี่ครับ เห็นไหมครับ กบ นี่ ไซส์อย่างนี้ก็ โอ้ย กำลังติดดีเลยครับ อ้าว ลืมแล้วว่าเท่าไหร่ ห้าเปล่าครับ นับเป็นห้าก่อนครับ โอ้ย หลังนี้ตัวใหญ่นะครับนี่ แต่ยังไม่ใหญ่มาก อยากได้ตัวกบใหญ่ๆเลยครับ หก เจ็ดตัวนะครับ และอีกไหม หมดแล้วนะครับ เหลืออีกตัวนึงครับ เหลืออีกหลังนึง หลังมีกบน้อยตัวนึงครับนี่ มานี่ หลังนี้ ไม่ออก จับยากหน่อยครับ นี่ครับกบ หลังนี้ตัวหนึ่งนะครับ นี่กบ ใส่ไปครับ มาครับ เดี๋ยวผมจะเปิดตะข้องให้ดูครับว่ามีกี่ตัว แต่ว่าจะถ่ายแบบระวังหน่อยนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดู โอ้ ผมกลัวมันเต้นออกครับ ผมก็เลยต้องระวังหน่อยครับ นี่ อยู่ตรงนี้สามตัวครับ สามตัว สี่ เห็นครับ ฝั่งนู้น สี่ ห้า หก อะไรนะ หก เจ็ด แปดตัวครับ นู่นนะ เอานับใหม่นะครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอ้ หมานครับ แปดหลังแปดตัวครับนี่ บางหลังพลาด บางหลังก็ช่วยให้ได้แปดตัวครับนี่ ช่วยให้ได้ทีละสอง ทีละหนึ่งครับ หมายแบบนี้ถือว่าไม่พลาดจริงๆ นะครับ เดี๋ยวเรามาดักซ้ำกันนะครับ เย็นนี้ผมจะถ่ายวิธีการดักให้ดูด้วยนะครับ โอ้ หมายน้ำข้อนี้ผมอยากได้กบใหญ่ครับ กบแม่ กบ มันว่ากบเฒ่าอะครับ กบตัวใหญ่เลย ก็นะครับ คลิปนี้ก็หมานครับ ไม่มีความพลาดนะครับ ผมก็จะ เดี๋ยวรอดูคลิปแล้วกันนะครับ ว่าจะได้ลงตอนไหนนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็เดี๋ยวล้างแงบก่อนครับ อยู่ที่หมายดักนี่นะครับ เดี๋ยวเราล้างแงบก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดักกันใหม่นะครับ เย็นนี้ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ